สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัท Divine Soul 99 อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปข้อความรักฝากถึงราศีเมษ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วถ้ากดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ และถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สามารถใช้ลัคนาดูได้ด้วยนะคะทุกคน โอเค ถ้าทราบลัคนาดูลัคนาเลยนะคะ ใช้ลัคนาเป็นหลักแต่ถ้าไม่ทราบก็ใช้เป็นราศีได้ อ่ะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ราศีเมษคนมีแฟนสำหรับในสถานะอื่นๆ สามารถไปแตะที่เวลาตัวเลขสีน้ำเงินที่น่าจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละสถานะได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่ข้อความรักฝากถึงราศีเมษคนมีแฟน มีอะไรบ้าง Sex with you เขาคิดถึงเรื่อง <laughs> เขาอยากมีอะไรลึกซึ้งกับชาวราศีเมษนะคะ เขาขอโทษ ถ้าที่ผ่านมาเขาทำผิดพลาดไปเนาะ เรื่องอะไรก็ตามที่คุณมีประเด็นมีปัญหากันอยู่นะคะ แล้วก็ตอบว่า yes นะ มันหมายถึงว่า เหมือนเป็นข้อความดีๆอ่ะ การตอบรับดีๆ หรือโอกาสดีๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่มีแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเห็นคล้อยกัน ประมาณนี้เนาะ ต่อมามีอะไรอีกนะคะ ที่แฟนราศีเมษอยากจะบอก เราขอโทษที่เป็นคนในแบบที่เธอต้องการไม่ได้ โอ้ มีคำขอโทษอยู่สองครั้งนะคะ I'm sorry เนี่ยนะ เสียใจเนาะ เสียใจหรือขอโทษเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหน เพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเอง บางครั้งเธอก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ อ่ะ ต่อมานะคะ เขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกอีก ขี้หึงจัง เธออยู่ในใจเสมอ คุยหลายคน อย่าคิดว่าไม่รู้นะ อย่าลืมฝันถึงเรานะ ต่อมาค่ะ ลืมคนเก่ายังไม่ได้ อืม นะ อ่ะ ต่อมา ความรักราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะคะ คนมีแฟนครึ่งแรกมิถุนายนนี้มาดูกัน หกคทานะคะ เดี๋ยวขยับขึ้นมานิดนึง มองไม่เห็นเนาะ The Hierophant ค่ะ บางคน คู่กรณีเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วยนะคะ หรือเขาอาจจะอายุมากกว่าเราเยอะๆก็ได้เนาะ หรือทำงานเกี่ยวกับการศึกษาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นด็อกเตอร์ได้ด้วย เจ็ดเหรียญ The Hermit ค่ะ บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยเช่นกัน หรือบางทีระหว่างเรากับเขาเป็นความรักที่แตกต่างวัย ใครบางคนอาจจะมีแฟนที่อายุมากกว่าเยอะๆนะคะ อืม ช่วงจังหวะนี้เหมือน ความรักความสัมพันธ์เนี่ย พวกเราเนี่ยคบกันมานานแล้ว มันก็เหมือนถูกยกระดับ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ความรักยังสามารถที่จะปรึกษาพูดคุยกันได้ เขาตอนนี้เหมือนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็คาดหวังได้ในผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอเค มันอาจจะเติบโตช้า มันอาจจะดูเหมือนแบบว่า เออ ยังไม่ถูกใจเราทั้งหมด แต่มันก็มีแนวโน้ม มันมีกลิ่นอายที่ดีๆนะคะ แล้วช่วงจังหวะนี้ความรักมันอาจจะไม่ได้หวือหวา อ่า ขนาดที่จะต้องแบบว่า โชว์หวานอวดสื่ออย่างนี้นะคะ มันอาจจะดูเงียบๆเหมือนคุยกันรู้เรื่องสองคน หรือมีจุดมีมุมที่ เหมือนบางอย่างยังไม่ค่อยจะกล้าสื่อสารนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรผิดนะคะ มันมีคำขอโทษ มันมีคำว่าเสียใจเนี่ยนะคะ วนเวียนเข้ามามันหมายถึงในเรื่องของความรักเนี่ย ช่วงจังหวะนี้เป็นความรักที่ใช้สติ แล้วก็แบบมันค่อนข้างที่จะเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยสื่อสาร มันมีในเรื่องของการคิดคิดทบทวนในเรื่องของ เรื่องเก่าๆเนี่ยที่เคยทำผิดพลาดไป นะคะ มีความเสียใจ มีความหนาวเย็นที่อยู่ในใจอยู่เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ แองเจิลนะคะ ความรักราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้ Free yourself ช่วงจังหวะที่เราจะต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ หรือตัวเขาก็ได้เนาะ ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเขา ปลดปล่อยพันธนาการซึ่งกันและกันให้เป็นอิสระนะคะ การควบคุมมันทำให้อึดอัดนะคะ แต่ถ้าการปล่อยให้วิ่งเล่น ปล่อยให้อะไรใดๆนะคะ แต่ถ้ารู้ว่าถึงเวลาเราต้องกลับมาที่บ้านกลับมาที่ใจ หรือรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่รู้ใจหรืออยู่ในใจเสมอ ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของหัวใจตัวจริง นะคะ พอถึงเวลาก็โบยบินกลับเข้ามาที่บ้านเสมอ แบบนี้มันเป็นความรักที่สบายนะคะ ช่วงจังหวะที่ เราทั้งคู่อาจจะ เขาเรียกว่าเหมือนปลดปล่อยในเรื่องของพันธนาการนะคะ หยุดหึงหวง หยุดกะเกณฑ์ หยุดควบคุม บางคนไปควบคุมชีวิตคู่ของตัวเองมากนะคะ ไม่ได้บอกถึงราศีเมษนะ ไปควบคุมเขา บางทีเขาอาจจะชอบควบคุมราศีเมษก็ได้นะคะ เธอต้องทำอย่างนั้นสิ เธอต้องเป็นอย่างนั้นสิ ทำไมเธอคืออะไรหรอ <laughs> มันอึดอัดนะ ถูกต้องป่ะ นะ ช่วงจังหวะนี้บางทีการที่ไม่ค่อยพูดจา ไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยอะไรใดๆ เพราะว่าแบบเหมือนพยายามที่จะคิดก่อนพูดนะ พอรู้ว่าบางทีคำพูดหรือความคิดอะไรบางอย่างเนี่ย มันทำร้ายในเรื่องของความสัมพันธ์ในที่ผ่านมานะคะ อาจจะกำลังพยายามใจเย็นแล้วก็ตกตะกอนนะคะ อ่ะ ซึ่งอาจจะมีผลในทั้งสองส่วนก็ได้ ทั้งราศีเมษแล้วก็แฟนของชาวราศีเมษนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ มาดูในส่วนของ Love Oracle นะ ความรักราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้ มาดูกัน ว้าว ได้เป็นใบนี้อะทุกคน ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เซ็นเซอร์นะคะ <laughs> มาดูนะคะ trust นะคะ ความไว้ใจ การเชื่อใจ การเปลี่ยนแปลงความน่าเชื่อถือ เกิดขึ้นจากการยอมรับ เมื่อคุณยอมรับสถานการณ์ปัจจุบัน มันจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะคะ อม ขอให้เชื่อใจแล้วก็ยอมรับนะคะ เนี่ย มันมีเรื่องบททดสอบความเชื่อใจเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงจังหวะนี้นะ ต่อให้เราปล่อยให้เขาเป็นอิสระวิ่งเล่น หรือเขาปล่อยให้เราเป็นอิสระวิ่งเล่น หลังจากนี้แหละคือความเชื่อใจนะ เชื่อใจว่า หัวใจนั้นจะโบยบินกลับมาที่บ้านนะ กลับมาหาเรา เราก็จะโบยบินกลับไปหาเขา นะคะ โอเค ก็ขอให้ราศีเมษคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่สถานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ออนมาที่ราศีเมษ ข้อความรักฝากถึงราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ เขาขอโทษนะคะ เขาเสียใจ I'm sorry เขาเสียใจ แล้วก็เขากังวลเกี่ยวกับเราทั้งสองคนเนี่ยเยอะเลยนะคะ คุณต้องการอะไร อ่า ต่อมามีอะไรอีก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราอยากเจอเธอ อยากอยู่ใกล้ๆเธอทุกวัน เปิดโอกาสให้เราได้เป็นฝ่ายเข้าหาเธอบ้าง เรากำลังสับสนและไม่รู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไร ต่อมานะคะ ทำความฝันให้เป็นความจริงนะ สู้ๆ มีปัญหาส่วนตัว ดีกันนะ ต่อมาค่ะ เธอนั่นแหละที่ดื้อ ต่อมานะคะ ฝนตกให้เก็บผ้า ถ้าเจอคนไร้ค่าให้เก็บผ้ามาอยู่กับพี่ อืม <laughs> อ่ะ มาดูต่อนะคะ ดวงความรักราศีเมษ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรมาดูกัน ครึ่งแรกนี้นะคะ คิดถึงเขาจนท่วมท้น บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษได้ด้วย หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ หัวนอกหัวอินเตอร์ได้ด้วย ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะที่มากกว่านะคะ เป็นผู้ใหญ่ อัศวินคทานะคะ อาจจะเป็นกลุ่มของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน อืม หรือเขาเรียกว่าพบเจอจากการทำงานหรืออะไรใดๆนะคะ ในช่วงจังหวะของ ครึ่งแรกนี้ ไม่แน่ใจว่าเราทั้งสองคนห่างกันหรือเปล่า แต่มันมีสภาวะของการที่ราศีเมษคิดถึงเขาโหยหาเขานะคะ คิดแต่เรื่องเขาเนี่ย คิดวนแต่เรื่องของเขานะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ บางทีทำอะไรก็ ไม่ได้ปรึกษาอะไรเรานะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้เอง อา อาจจะมีข้อความมีเรื่องราวบางอย่างอะไรที่เข้ามา หาราศีเมษนะคะ การติดต่ออะไรใดๆนะคะ ก็มีเข้ามาแวะทักทายมาหาอะไรได้หมดนะคะ มีการพบเจอกันแบบลับๆได้ด้วยนะคะ มีการพบเจอกันบ้างหรือทักทายกันบ้าง รวมไปถึงอาจจะมีการที่แอบสืบแอบส่องนะคะ มาโดยไม่บอกก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ย เจ็ดดาบเนี่ย ต่อมานะคะ ความรักราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกนี้ Let your friend help you ให้เพื่อนช่วยก็ได้นะ เพื่อนอาจจะให้คำตอบได้นะคะ หรือให้คำแนะนำดีๆอะไร สำหรับราศีเมษได้นะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ลองปรึกษาดูความรักราศีเมษจะเป็นเช่นไร ให้ Lover Oracle บอกหน่อย ครึ่งแรกนี้นะคะ ไม่ชัดเจน ได้เป็นใบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ Reflection การสะท้อน ให้พื้นที่ซึ่งกันและกันในขณะนี้ เชื่อมั่นและศรัทธาว่าทุกอย่างจะออกมาดีที่สุด ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น เราทำสิ่งใดและเกิดผลสะท้อนอะไรกลับมานะคะ เป็นภาพสะท้อนนะคะ สิ่งที่เราทำมันก็คือเอฟเฟกต์อยู่ที่เขา เขาก็เลยแสดงออกแบบนี้ นะ เหมือนแบบ ถ้าเกิดเราตะโกนเสียงดังไป มันก็จะมีเสียงที่ก้องใช่ไหม ถ้าเกิดแบบเหมือนเราอยู่หน้าผาหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่ไหนที่มันเงียบๆในป่าไหมนะคะ ตะโกนเสียงดังไปมันก็จะมีเสียงก้องสะท้อนกลับมา ก็เช่นเดียวกันนะคะ อืม เหมือน เราทำแบบนี้เขาเลยทำแบบนี้ หรือบางทีเขาทำแบบนี้เราเลยทำแบบนี้ออกไป พฤติกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ลองขอคำแนะนำจากเพื่อนดูมีแนวโน้มเนาะ โอเค อ่ะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ข้อความรักฝากถึงราศีเมษคนโสด หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ มีคำถามลอยๆมาจากใครบางคนนะที่ถามว่าคุณยังแคร์อีกเหรอนะบางทีอาจจะเป็นคนในความสัมพันธ์เก่าๆคุณก็ได้นะคะที่เลิกกันไปแล้วหรือคนที่เราเคยจีบก็เป็นไปได้นะคะ อ่าหรือคนที่เราเคยชอบก็ได้นะคะแล้วก็เขามีใครบางคนเนี่ยปรารถนาในตัวชาวราศีเมษคนโสดมากๆเลย แล้วก็มีใครบางคนเขาถามว่าถ้าเขาขอให้คุณอยู่ต่อเนี่ยคุณยังจะไปอีกเหรอนะคะอ่า ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงก็ตามนะคะถ้าเกิดเขาถามเนี่ยคุณยังจะจากไปอีกเหรอคุณยังจะทิ้งเขาไปอีกเหรอนะคะคุณจะอยู่ต่อไม่ได้เลยเหรอ <laughs> นะอ่ะคนโสดนะคะ มีทั้งคำถามข้อความจากคนเก่านะหมายถึงคนเก่าที่เราเคยแอบชอบก็ได้หรือว่าคนเก่าที่เราเคยรู้จักกันหรือคนเก่าที่เป็นคนรักได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีใครบางคนที่ปรารถนาในราศีเมษนะคะตอนนี้ มาดูกันนะคะว่าข้อความมีอะไรอีกสำหรับคนโสดเราเบื่อกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้นำทางได้นานแค่ไหนเพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเองต่อมาค่ะ เราเลือกเธอนะ และเราก็ต้องการเธอมากอ่ามีใครบางคนที่เขาต้องการราศีเมษมากๆเลยนะคะ เนี่ย เขาเลือกคุณ อืม ทีนี้ข้อความมีอะไรอีกนะคะข้อความให้กับราศีเมษคนโสด ครึ่งแรกนี้ขออภัยในเสียงรบกวนนะทุกคน ลืมคนเก่ายังไม่ได้ คิดถึง ทำความฝันให้เป็นความจริงนะสู้ๆแฮ่รู้นะว่าแอบส่อง เนี่ย คุณยังแคร์อยู่อีกเหรอเนี่ยตัวเนี้ยเขารู้นะว่าเราไปแอบส่องเขานะเขาเลยถามว่าเอ้ยเนี่ยเธอยังแคร์ฉันอยู่อีกเหรอ เลิกกันไปก็ตั้งนานหรือห่างกันไปก็ตั้งนานอะไรประมาณนี้นะคะน่ารักอืม มาดูนะคะว่าความรักราศีเมษจะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกนี้นะคะความสัมพันธ์ สามไม้ค่ะ สองเหรียญค่ะ เอ้ยไม่ใช่ Temperance เจอใบนี้ที่ไรคิดว่าสองเหรียญทุกทีนะทุกคน Temperance บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษลัคนาเมษบางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือคนเหล่านี้อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณ คน ทางไกลได้ด้วยนะ ความรักราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งแรกนี้คนโสด โอ้แต่งงานเลยเหรอทุกคน อะไรยังไงนะคะ ว้าว มาดูกันนะคะอันนี้สองคทานะ มองว่าสำหรับคนโสดราศีเมษนะคะในช่วงจังหวะนี้ มันเหมือนแบบจริงๆแล้วก็เหมือนเราเข้าสังคมนะคะ หรือว่าบางทีทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเงี้ย มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะ ได้ทำความรู้จักได้สื่อสารหรือการเดินทางนำพามาซึ่งใครบางคนเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีใครบางคนที่ก็ลอกก็ติดอยู่ใกล้ๆคุณ ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับคุณอยู่ใกล้ๆนะ กับใครเขาก็ไม่ยอมสยบนะคะ แต่พอเจอกับชาวราศีเมษเนี่ยเขาแน่นิ่งไปเลยนะ เขาสยบเพื่อคุณแค่คนเดียวนะคะ ใครบางคนคนนั้นนะคะ ที่เป็นพลังงานที่อยู่ใกล้ๆคุณนะ หรือใครบางคนที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ณตอนนี้นะคะ มันมีการเปิดใจที่จะพูดคุยนะคะ มองว่าในส่วนของชาวราศีเมษคนโสด จริงๆแล้วมีคนที่เขามาชอบที่เราคุยๆอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันหมายถึงการเปิดรับเปิดคุยกับใครบางคนเพิ่มด้วยนะคะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของการสื่อสารพูดคุยนะคะ ไม่ได้อยู่เหงาๆโสดๆไปวันๆนะคะ มีคนคุยอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อันนี้สำหรับคนโสดนะคะ มีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้มีการติดต่อสื่อสารใหม่ๆเข้ามา ในตัวของสองคทา บางทีอาจจะเป็นผ่านจากโลกโซเชียลหรือคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกัน มันมีบรรยากาศของเวดดิ้งเข้ามาด้วยอะทุกคน มันหมายถึงการพบเจอใครบางคนนะคะ ที่ตอนนี้เหมือนคุณกำลังเปิดใจที่จะเริ่มศึกษาหรือพูดคุยนะคะ เพราะมองว่าอนาคตเราอาจจะเป็นเป็นคู่แต่งงานกันก็ได้นะ แบบแนวโน้มอะนะคะ เพราะมีใครบางคนที่เขาอาจจะอยากปรารถนาในตัวราศีเมษจริงๆ ถึงขั้นอยากจะลงหลักปักฐานด้วย ทีนี้มาในส่วนของ Lover Oracle นะคะ ที่จะมีให้กับคนโสดชาวราศีเมษมีอะไร ว้าว ทุกคน คืออะไรนะคะ มีหัวใจ มีปีกด้วย อืม โอ้ My beloved ที่รักของฉัน แม้ว่าเราอาจจะอยู่ห่างกันทางร่างกาย แต่เราก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเสมอ เพราะความรักอยู่เหนือพื้นที่และเวลาไม่มีอะไรหายไป โอ้ ฮู้ฮู้นะคะ <coughs> เสียงแหบเลยทีเดียว <laughs> พบเจอความรักกับทุกคน มีใครบางคนที่เขาอยากจะเรียกชาวราศีเมษว่าที่รัก ไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้ โปรดเรียกว่าที่รัก อะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> มีเข้ามานะทุกคนราศีเมษก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ อืม ก็ต้องบอกว่า <coughs> เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ช่วงจังหวะนี้อย่ามัวแต่เก็บตัวอยู่ในห้องนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่เราเลือกเข้าสังคมได้อะ เปิดตัวบ้าง เปิดตัวเปิดใจนะคะ รวมไปถึงจริงๆไม่ต้องไปเปิดตัวเปิดใจไกลหรอก คนใกล้ๆนั่นแหละ พลังงานมาเต็มเลยทุกคน โอเค ขอให้คนโสดราศีเมษมีความสุขสมหวังในความรัก ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ มาที่ข้อความรักฝากถึงราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ก็อยู่ใน part ของคนโสดแล้วแหละนะคะ ก็ดูต่อๆกันไปเลยนะทุกคน มาดูซิว่าคนคนนั้นอยากบอกอะไรกับชาวราศีเมษนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะมีตัวเลือกแล้วก็มี option มากมายเนี่ยนะในในชีวิตของคุณเนี่ย คุณอาจจะแบบดูดีอะนะ คุณคุณมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ มากมายเหลือเกินนะ ที่เขาบอก เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเป็นฮีโร่ให้กับคุณได้นะ ที่รัก <laughs> ต่อมา เขาบอกว่าเป็นที่แน่แท้นะคะ เขาได้ตกหลุมรักคุณแน่ๆเลยนะคะ ตกหลุมรักคุณนี่แหละนะคะ ตกจนเอาขึ้นไม่ได้ ทุกคนเห็นไหม เห็นอะไรไหมนะหกหกไหมหกหกหกว้าวหกตั้งสามตัวแน่ เออทำไม่เป็นน่ะนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลขหกหมายถึงความรัก หมายถึงดาวศุกร์อะทุกคน มันเป็นอะไรที่ช่วงจังหวะนี้จะแบบน่าอิ่ม อวบอิ่มนะคะ เป็นสุขนะ แล้วก็พลัง energy เกี่ยวกับความรักเนี่ยมาเต็มนะทุกคน ทีนี้มาดูสิว่ามีอะไรอีกที่เขาคนนั้นอยากจะบอกชาวราศีเมษเราอยากขอโอกาสจากเธออีกครั้ง และครั้งนี้เราจะทำมันให้ดีที่สุดนาน เราชอบเธอนะ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอจริงๆ คนที่เราแอบชอบอะนะ เราคิดถึงเธอมากเลยนะ รู้ไหม อืม <laughs> ขอโทษนะทุกคนอ่านติดขัดนะ มาดูกันนะคะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกลนะคะ ยิ่งเธอเป็นนักเอฟนักช็อปในตำนานนะ มีแนวโน้มราศีเมษน่าจะเป็นนักเอฟนักช็อปในตำนานนะเนี่ย แล้วเขาก็รู้พฤติกรรมของคุณด้วยนะเนี่ย ชอบปาร์ตี้ชอบเที่ยวตัวเขาอะอันนี้เป็นเหมือนข้อความของเขานะคะ หรือว่าเขา หรือว่าเขาเป็นนักเอฟนักช็อป ถ้าเราไม่ช็อปก็เป็นเขานะคะเนี่ย ชอบปาร์ตี้ชอบเที่ยว ตัวเขาคนเนี้ย หรือเขาว่าเราเนี่ย <laughs> อย่าลืมฝันถึงเรานะ ช่วงนี้อวบขึ้นเปล่า ก็ต้อง ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาต้องเห็นเราอยู่ อาจจะเห็นเราอยู่ตัวเป็นๆ หรือว่าอาจจะเห็นในโซเชียลก็ได้ มาส่องดู ดูรูปดูอะไรอย่างเงี้ยนะ คนที่เราไปแอบชอบแบบ อ่ะ เออ ก็แสดงว่าเขาให้ความสนใจเรา เขาถึงมาสังเกตขนาดนี้นะ ต่อมามาดูนะคะว่าดวงความรักราศีเมษกับคนที่แอบชอบนี้จะเป็นเช่นไร ครึ่งแรกมิถุนายนนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้ด้วย บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกันนะคะ หกไม้ โอ้ แล้วก็เจ็ดไม้นะคะ กับคนที่เรา แอบรักแอบชอบ แอบชอบอะไรแบบนี้นะคะ บางทีเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการงานหรือการเรียนได้ด้วยนะ มีแนวโน้มบางทีราศีเมษอาจจะอายุมากกว่าเขาคนนั้นนะคะ หรือเปล่า หรือว่าใกล้เคียงกันสูสีกันแหละนะ หรือว่าเติบโตกันทั้งคู่นะ <laughs> นี่ก็คิงไง เออ นะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันจะถูกเหมือน คือทำความรู้จักกันมากขึ้น คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะ แล้วมันจะถูกยกระดับ ถูกพัฒนามากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงจังหวะนี้มีการแอบส่องแอบมองกันบ่อยๆนะคะ Seven of Swords เนี่ย เจ็ดดาบเนี่ย มีมาแอบส่องแอบมอง หรือว่าแอบมาหาได้ด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของ Angel นะคะ ความรักเป็นยังไง ราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ โอ้ ขออนุญาตค่ะ ครึ่งแรก Financial and Career บางทีช่วงจังหวะนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่เหมาะสมในเรื่องของความรักก็ได้ อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการงานหรือการเงินก็ได้นะคะ ไม่ ไม่เราก็เขานะ ในส่วนที่ Angel บอกนะคะ บางทีก็เลยไปโฟกัสในเรื่องราวเหล่านั้นก่อน ต่อมานะคะ ความรักเป็นอย่างไร ราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ครึ่งแรกนี้นะคะ ได้เป็นใบนี้ มาดูกันนะคะ อดีตอยู่ข้างหลังคุณแล้วปลดปล่อยและยอมรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ คุณสามารถใช้เส้นทางใหม่ได้แล้วปฏิบัติตามด้วยความศรัทธานะคะ ปลดปล่อยอดีตที่ผ่านมานะคะ เส้นทางใหม่ๆเปิดขึ้นแล้วสำหรับชาวราศีเมษที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ บางทีเราอาจจะยังติดกับดักในเรื่องของ สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆก็ได้ หรือปมความรักในอดีตเก่าๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ ก้าวไปสู่ความรักใหม่ๆได้เลยนะคะ ก้าวออกไปไม่ได้เลย ไม่กล้าที่จะไปรักใครได้อีกเลยนะคะ กลัวที่จะโดนปฏิเสธ หรือบางทีเขาเรียกว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมกับเขา หรือไม่เหมาะสมด้วยเรื่องใดก็ตามนะคะ เพราะเราอาจจะเคยมีแฟนมาแล้ว เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออะไรใดๆก็ตามนะ ซึ่งจริงๆแล้วในไพ่ใบนี้เขาบอกให้ปลดปล่อยในเรื่องของอดีต อดีตมาอยู่ข้างหลังคุณแล้ว โปรดให้โอกาสตัวเองนะ ให้โอกาสเปิดรับในสิ่งใหม่ๆของคุณด้วยนะ ตรงนี้ก็ต้อง บอกว่าเขาเรียกว่าเรียกถึงความมั่นใจความเชื่อมั่นในการที่จะเปิดเผยเรื่องราวความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับรู้ก็ได้ แต่ก็อย่างว่าเนาะช่วงจังหวะนี้บางที เราอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเป็นแฟนกับเขาจริงๆนะคะ แต่มันก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเราจะส่งยิ้มให้เขาหรือว่าทำอะไรดีๆให้กับเขานะคะ แล้วก็เหมือนค่อยๆสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ขอให้ชาวราศีเมษมีความสุขสมหวังในความรัก แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ